At least six people are dead in China's Inner Mongolia region.
มีผู้ เสียชีวิตอย่างน้อย 6 ราย ในเขต มองโกเลียในของจีน
A large-scale
เหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ถล่มเป็นสาเหตุของความสูญเสีย มีผู้สูญหายอีกเกือบ 50 ราย ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ การถล่มดังกล่าวเกิดขึ้นที่เหมืองซึ่งเปิดดำเนินการโดยบริษัทเหมืองถ่านหินซินเจียง เมื่อปีที่แล้วบริษัทนี้ถูกพูดถึงประเด็นการละเมิดความปลอดภัยหลายครั้ง การทรุดตัวครั้งแรกเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันพุธที่ผ่านมาทำให้ผู้คนและรถบรรทุกแร่ถูกหินและทรายจำนวนมากฝังไว้ด้านล่าง สื่อของรัฐรายงานว่าโคลนถล่มทำให้ปฏิบัติการกู้ภัยหยุดชะงักเป็นเวลาหลายชั่วโมง มองโกเลียในเป็นหนึ่งในเขตที่ผลิตถ่านหินเป็นอันดับต้นๆของประเทศ เช่นเดียวกับภูมิภาคอื่นๆในประเทศจีน มีการผลิตถ่านหินในอัตราที่สูงขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา หลังจากรัฐบาลเรียกร้องให้เพิ่มอุปทานในท้องถิ่น